สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง ยูนิฟอร์ม แชนแนล ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนปักผ้ากันค่ะ ทุกคนสงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ แต่เรามาเรียนปักผ้าค่ะ พี่มิกโบกมือให้กล้องหน่อยค่ะ นี่นะคะจะเป็นคนปักเครื่องใหญ่แบบนี้เลย ส่วนพลอยนะคะก็จะเรียนปักชื่อนักเรียนค่ะ อันเล็กๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเรียนรู้กันยังไงไปดูกันเลยค่ะ
Your love is rated X. That means you're extra, extra, extraordinary.
และคนที่สอนเราก็คือคุณลุงค่ะ เป็นแฟนของช่างสุนะคะ ปักเก่งมากเลย เราได้เรียนรู้กับคนที่เก่งๆ แล้วก็จะเป็นคนเก่งนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เจอกับปัญหาแรกแล้วค่ะ ก็คือด้ายมันขาดนั่นเอง แต่ว่าพี่มิกก็ร้อยได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราแก้ปัญหาได้อย่างสุดยอด วันนี้ก็เป็น day สองแล้วนะคะ ที่เรามาฝึกเอ่อฝึกงานกันนะคะเป็นเดี๋ยวเวลาโทรศัพท์ก่อนนี่นะคะแล้วเราก็จะมาดูพี่มิกปักกันไปดูกันเลยค่ะ กดออก
อ่าสวัสดีค่ะ ยูนิฟอร์ม แชนแนล นะคะ วันนี้วันวันสงกรานต์แต่เรายังยังไม่ได้ไปไหน เราจะไปวันครอบครัวก็คือพรุ่งนี้ช่างสุดก็เลยจะพามาตัดเสื้อ อ่าเขาเรียกเสื้อ safety เนี่ยดูดูลีลาเขาเยอะมากค่ะอะไรจัดเต็มมาเรามาตัดกันเร็ว เราก็จะให้อ่าไปติดสะท้อนแผงแล้วก็ให้เข้ามาปักค่ะ อันนี้ชิ้นหน้านะคะอ่าอันนี้เขาเรียกตรงนี้ว่าสามหน้าเนี่ยขั้นตอนมีรายละเอียดเดี๋ยวอันนี้สามหน้า ตอนนี้เราตัดสามหน้าอยู่นี่สามหน้ามันจะประมาณ
ฝากกดติดตามช่อง Uniform Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ